ครับผมอยากจะถามนะครับในการเลือกคู่ชีวิตนะครับผมควรให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อนระหว่างเลือกคนที่เข้ากับผมได้หรือควรเลือกแม่และภรรยาที่ดีของครอบครัวครับเพราะว่าตอนเนี้ยแฟนผมดีทุกอย่างนะฮะมีลักษณะความเป็นแม่ที่ดีภรรยาที่ดีแต่เธอเป็นคนจืดๆเรียบๆง่ายๆ ทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยมันเหมือนไม่ถูกจริตกับผมนะครับ ผมเลยรู้สึกเฉยๆในสิ่งที่เธอทำให้ผมหลายๆอย่างสุดท้ายเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่ผมอยากทำอะไรดีๆให้เขาเนี่ย มันลดลงด้วยความที่มันไม่มีเหตุมาเติมฮะแล้วหลายครั้งผมก็ทะเลาะกันแล้วนี่เขากำลังขอเลิกกับผมอะครับ แต่ผมก็เห็นเขาเป็นเหมือนเป็นแม่ที่ดีผมเลยไม่รู้ผมควรให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรก่อนนะฮะ
โอเคครับผมขอวางสายก่อนนะครับแล้วจะตอบนะฮะ
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับ
ความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ ที่จะเลือกคู่นะนี่ตอบคำถามเป็นข้อๆไป ความสำคัญของ การเลือกคู่ ของคู่ที่จะ มาอยู่กับเราด้วยกันตลอดไปนะ คุณสมบัติอันดับหนึ่งก็คือ ความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมไปกับเรา keyword อยู่ตรงนี้นะฮะความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมไปกับเรา เพราะถ้าหากว่าไม่มีความพร้อมนี้แล้วจะไม่มีการปรับ หรือว่าเปลี่ยนหรือว่าถมช่องว่างให้เต็มอย่างเด็ดขาด คือการที่เราเจอคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราเนี่ยนะไม่ใช่เป็นประกันนะว่าในที่สุดแล้วทุกอย่างจะลงเอยดี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทั้งคู่ แต่อย่างน้อยที่สุดมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้จริง แล้วมันก็เป็นตัวดัชนีชี้ ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความรัก กันมากพอ เพราะคนเราเนี่ยสิ่งที่หวงแหนที่สุดในชีวิตก็คือความเป็นตัวเองนะ ถ้าหากว่ามีใครทำให้เรารู้สึกว่าความรักหรือว่าการได้อยู่ร่วมกับเขาเนี่ยมันมีพลังมากกว่า มันมีพลังเกินกว่าที่เราจะไปหวงแหนไอ้ทิฏฐิมานะของตัวเองไว้หรือว่าหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองไว้เนี่ยนะแสดงว่าความรักนั้นมีพลังมากพอ แสดงว่า เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยมี ความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้กลายเป็นชีวิตคู่จากชีวิตเดี่ยวให้กลายเป็นชีวิตคู่ที่ดีได้ ตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกถ้าหากว่า เราเห็น แนวโน้มนั้นในตัวใครก็ให้ มาร์กไว้เลยเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง ทีนี้คำถามต่อมาคือว่าเราควรให้ ความสำคัญกับคุณสมบัติความเป็นแม่แค่ไหนหรือว่าคุณสมบัติที่จะอยู่ร่วมกันใน ลักษณะของคนที่จะเห็นอกเห็นใจกันหรือว่าเข้ากันได้นะ ความสำคัญของ คนที่จะมาเป็นแม่ให้กับลูกนะครับข้อหนึ่งเลยคือสามารถที่จะ เลี้ยงดูลูกเต็มใจที่จะเลี้ยงดูลูกแล้วก็ให้ความ สำคัญกับลูกให้เวลากับลูกได้นะตัวนี้เป็น เครื่องวัดความเป็นแม่ ถ้าหากว่าไม่มีความ เห็นว่าลูกมีความสำคัญหรือว่าเวลาที่จะให้กับลูกนะสำคัญน้อยกว่าสิ่งอื่นในชีวิตนั่นก็เรียกว่าความเป็นแม่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ถ้าหากว่าเราเห็น ว่าใคร มีความสามารถจะเลี้ยงดูลูกหรือว่าให้เวลาลูกได้อันนั้นเราควร ที่จะ เพิ่มความ สำคัญนะ เพิ่มมุมมองขึ้นมามุมมองหนึ่งว่า ยังมีอะไรอย่างหนึ่งที่สำคัญกว่าความต้องการของเรายังมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ เรามันเป็นกำลังใจให้เราได้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะต้องทนหรือแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไป มันมีจุดหมายที่เราจะทนมันมีจุดหมายที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือเพื่อสร้าง ชีวิตครอบครัวซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่ลูกที่พร้อมไปด้วยกันที่พร้อมที่จะ ฝ่าฟันไปด้วยกัน ถ้าไม่มีกำลังใจถ้าไม่มีฉันทะเสียแล้วโอกาสที่เราจะอยากทนหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออยากจะปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันมันแทบจะเป็นศูนย์เลย ใจเราจะคอยวนเวียนคิดถึงแต่เรื่องของการไปให้พ้นหน้ากัน หรือว่า ปลดเปลื้องพันธะ เพื่อที่จะได้มาไม่ต้องมาเป็นทุกข์ร่วมกัน วิธีที่เราจะเป็นผู้นำ ในการให้สร้างความเต็มใจ ในการ รักษาครอบครัวไว้หรือว่าให้เวลากับลูก ให้ความสำคัญกับลูกเหนือกว่าความเป็นเราและความเป็นเธอนะครับก็คือ เราจะต้องบอกตัวเองว่าชีวิตนะที่ จะโตขึ้น ภายใต้การเลี้ยงดูของเราเนี่ยนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตที่อยู่ร่วมกับเราได้ หมายถึงว่าลูกน้อยที่โตขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้าหากว่าไม่สามารถทำให้เขามีความสุขความเจริญได้ชีวิตของเราเองที่เหลือมันก็ไม่สามารถจะเป็นสุขขึ้นมาได้เช่นกัน เราคิดถึงความสุข ในอีกแบบหนึ่งคือไม่ใช่ความสุขในแบบที่เป็นตัวเองเป็นอิสระหรือว่า เป็นไทยจากพันธะหรือว่า ไม่ต้องมาเจอความทุกข์แบบที่กำลังเป็นอยู่นี้อีกนะแต่เราคิดถึงชีวิตอีกแบบหนึ่งที่มันมีความสุขความภูมิใจ ที่ได้ ทำให้ลูกคนหนึ่งนะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้โตขึ้นมา อย่างมี คุณภาพแล้วก็มีความ เป็นประจักษ์หลักฐานยืนยันว่าเรามีความสามารถที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นหรือว่าทำให้โลกนี้เนี่ยมันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นไปนะครับ สรุปก็คือ การที่เราจะ ให้ความสำคัญกับ ผู้หญิงสักคนหนึ่งนะอันดับแรกเลยก็คือว่าเขามีความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวร่วมไปกับเราหรือเปล่าอันดับที่สองคือเขาพร้อมที่จะให้เวลากับครอบครัวหรือเปล่า ถ้าหากว่าพร้อมที่จะให้เวลากับครอบครัวต้องพร้อมที่จะ ปรับความเข้าใจหรือว่าให้ ความเข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นไปกับเราด้วยไม่ใช่เฉพาะว่าจะไปให้เวลากับลูกอย่างเดียวนะครับเพราะการที่เราเข้ากันได้กับเขานั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูก เอาละครับ ผมเมื่อกี้ขออภัยด้วยตอนที่ฟังคำถามอาจจะฟังไม่ได้ครบนะ ไม่แน่ใจว่าตอบคำถามเข้าเป้าหรือเปล่าสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับ